อ่าวันนี้มาดูจักรยานครับ EUROBIKE แฟชั่น เอฟ วัน วันนี้เพื่อนผมจะรีวิวครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงก็มาอธิบาย
อันนี้เก่งอันนี้เก่งพรางลายครับพรางลาย
สรรพคุณ อ่าเก่งข้างใน
ก็ว่าจะยกล้อสักรอบนะ
โอเคโอเคฮะ
ถ้ายกมา
อ่าอ่าลอง test test ดาวได้ผ่อนได้นะครับสำหรับ จักรยานเจ้านี้โอเคฮะ
โอ้ยเยี่ย
เฮ้ยจะไปไหนเฮ้ย
ตรงไหนกูได้
ดาวได้ผ่อนได้นะครับร้านอ่าคูก้า เออเบาเบาดีนะฮะเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววนกลับมา กลับมากลับมา โอเคเอาของดีนะ สดผ่อนได้นะครับสำหรับเนี่ยร้านคูก้า ดูเกียร์ดูเกียร์ดูเบาด้วยครับ
เบามากครับดูครับ
เบาเบาใช้ได้เลยทีเดียวนะ ดูดูดูของเขาก่อน เป็นดิสดิสหน้าดิสหลังครับ สองลำ
เอาแค่ไปได้ไหม
อันนี้เป็นมันแตกหรือว่าอะไรวะ
เอออีกสองลำนะเบามีเกียร์หน้าเกียร์หลังนะ ใช้ได้เลยทีเดียว
นี่มาความนี้มาว่าคือว่าตอนเขาทำเพราะอันนี้เขาประกอบมาให้นะอันนี้ประกอบอย่างนั้นก็อาจจะ
ที่อันนี้เท่าไหร่เจ็ดเจ็ดใช่ไหมครับ ราคาเจ็ดพันบาทนะผ่อนได้
คือเขาประกอบมาให้แล้วเขาติดน้ำมันให้หรือเปล่า
คูก้า
ระบบเกียร์สมิโนนะเพราะว่ากูกูจำไอ้ด็อกด็อกออฟพูด พอกูเปลี่ยนเป็นจักรยานจักรยานก็มึงพูด กูดู แล้วมันมีเปิดไฟด้วย
โอเคครับขอบคุณครับสำหรับตอนนี้ก็เจ็ดพันนะครับดาวได้สดได้ผ่อนได้นะขอบคุณครับ